โอ้พามาเยี่ยมจานโอหน่อยครับโอ้นี่จานโอ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
อันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
วันหนึ่งอะ
YouTube เป็นน้ำซิ่งครับ
ไม่ได้มา
เหรอ
แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ
ทำอะไรถามช่าง
Facebook ด้วยนะครับผม
งานไม่ทำเราจะทำ
มันเป็นเด็กอูแล้วตอนเนี้ย
เรามัน
เออ
เก็บภายใน
ฮะ
เราเก็บภายใน
เก็บภายในคันไหน
ทุกคันเลย
มาเที่ยวหาจานโอ
ไปแล้ว 5 คัน
อยู่อู่ชัยใหญ่ครับ
ไม่เก็บยังไงในพาไปชมเลย
ก็ไปล้างไงล้างขอบล้างทุกชิ้นในหัว
เหรอ
เลาะถอดหมดเลยนี่
ล้าง
อืม
ที่หน่วยนี้เลยใช่ไหมหน่วยเก็บล้างใช่ไหม เก็บล้างอย่างเดียว วันนี้ทำอะไรนี่
เรื่องทำถ้าเรื่องทำภายในนี่ต้องไว้จานโอ
กูตรงเหรอ
อื้อหือ
อุ้ย
ไอ้ตัวนี้ไปดีไม่ได้ นู่นรถดินด่วนอยู่ข้างล่างนู่นติดลมอยู่ข้างล่าง
บอก
ที่ครับติดอยู่ข้างล่าง
ติดเลยนี่ กูเสร็จยัง
เหลืออะไรเก็บนิดหน่อยแหละเหลือภายใน
บอก
ภายด้วยอะไรเก็บ
กูอันนี้คืออะไรนะเสีย
อันนี้บอก แนวยำมุดไง
มุดโอ้ อันนี้เป็นแบบไอ้ไฮดรอลิกอัดเอาเลยป่ะ
ไฮโดรลิกครับ
โอ้
โอ้ยแน่นไปหมดเลย
อู้12 ล้อแท่นเตี้ยเขาแท่นเตี้ยแบบนี้เลยป่ะเสีย อ๋ออู้
บอกแม่รถไปด้วยกันนู้นน่ะ
ฮะ
รถรอเสร็จแล้วเขานู้นไปด้วย
บอ
RCX มาเอาเลยเนี่ย
แต่ละเนขึ้นเต็มรถมาแล้วน่ะย่า
ซึ่งไหนจะมาเอา
เสร็จแล้วบอก
เสร็จแต่นานแล้ว
อ๋อเหรอ
แกยังไม่ว่าง
ผมเป็นเด็กเก็บเครื่องมือเหรอเดี๋ยวนี้
สบายแล้วจานโอมาอยู่นี่อ่ะ
โอ้ยสบายเลย
นี่จะโอ้จะทำความสะอาดเด็กโอ้เก็บล้างภายใน
ภายในต้องไว้จานโอ
เก็บล้างสะอาดกิ๊บเลย
ใช่
คลิปเลยบอก
ต้องไว้จานโอ เรื่องภายในครับบอกเลย
หน่วยเก็บกู้ทำความสะอาดเป็นพ่อบ้านเหรอเดี๋ยวนี้
เป็นพ่อบ้านใจกล้าเอ้ยไม่ใช่
อันนี้อุปกรณ์ได้ไหมในคันไหน
นี่ก็ดูที่ล้างเสร็จแล้ว
ในคันไหนพาไปดูหน่อยได้ไหมว่าล้างสะอาดขนาดไหน โอ้คิดถึงจานโออย่างนั้น
ไม่รู้เลยว่าจานโอมาอยู่นี่นะพูดแล้ว อู้ อันนั้นมาไหมปะนะ ป๊อด
ปกติมีงาแต่เพราะช้างเนี่ยพวกลิฟก็มีงาเหมือนกันนะ
<laughs> เนี่ยอย่าว่าแต่มีแต่ช้าง
พี่จะบอกเขารู้เหรอ ที่นอนในคันหัวหลัง ข้างหลัง
เหรอ
ไอ้นี่มันเป็นทางสวยเลย
นี่ครับ อันนี้เพิ่งลงวันนี้บอเสีย
ไม่ต้องล้างเราเนี่ยฉีดออกเลย ไอ้โซยกินฉีดทิ้งไว้ โอ้ไม่ต้องล้างมันกว่าจะแห้งพี่
อู้นี่ครับ
ยกน้ำ
ลงเด็ดเด้งเอ้ยลง700นี่ต้องมาดูที่
โล่งเลยไอ้คันไหนที่ล้างแล้ว
อูชายใหญ่ครับ S700
ล้างไม่ถึง 100% หรอก
เขาเรียกว่าเจ้าพ่อ S700 นั่นน่ะ นะ
อันนี้เก็บ
อู้
ว่าอันนี้ล้างแล้วบ่
นี่ก็ล้างหมดเลยถอดทุกชิ้นข้างบนหมดแต่โซนคอนโซลหน้าไม่
อันนี้ถอดทุกชิ้นเลยบ่
ทุกชิ้นคอนโซลแต่คอนโซลไม่ถอด
โอ้
อันนี้หัวต่ำมันง่ายหัวสูงมันยาก
อุ้ยอันนี้เกียร์อะไรเนี่ย
เดี๋ยวโต้
เหรอ
เนี่ยรถตำรวจจมไม่ได้เลย
อ้าวบ่
พี่นนท์ก็บอกว่าไม่รีบ
ไม่รีบ
เอาไว้ถ่ายคลิปเรื่อยๆ
<laughs> ดินด่วนบอกว่าไม่รีบครับเดี๋ยวเอาไว้แบบเป็นปีมาแหละ ให้ได้หลายๆคลิปหน่อยนี่หยอกหยอกหยอก จานโอก็นี่ครับมาอยู่นี่แล้ว ทำความสะอาดภายในครับ
ยังไม่เปื้อนด้วย ตรงนี้มันจะยากไงดูเพราะหัวมันสูง
ไม่
มือแกะเปิด
ว่า
เพราะหัวมันสูงไงมันไม่เหมือนกับหัวต่ำ
อันนี้พี่ก็ล้างแล้ว โอ้ไหนอยู่
ก็ถอดล่างหมดเลยข้างบน
โอ้นี่หัวสูงด้วยเนาะ
อันนี้หัวสูง
เรื่องภายในนี่ผมบอกเลยว่าต้องไว้ใจอาจารย์โอครับ
หัวสูงนี่โล่งเลยบ่
โล่ง
โล่งเลย
เออ
ทำผ้าทำข้อก็สวยเลย
นั่นแหละ
แต่แบบรถไม่แต่มัน
เดี๋ยวอันนี้คันเท่าไหร่เนี่ย
คันเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้ครับเพราะว่าขายหมดแล้วครับ
ก็เหรอ อันขายหมดแล้วเหรอ
ขายหมดแล้ว
โอ้
เนี่ยจะที่จอดอยู่นี่ขายหมดเลยนี่ ขายได้หมดเลย
ไม่มีเหลือสักคันนะครับ
ไม่มีเหลือสักคันเลย
เอามากี่คันก็ไม่เหลือ
แน่นนั่นเลย
บอกเลยว่า S700 ที่อยู่ชัยนี้ขายได้ดีมากครับ พี่เอาไปไหนหรอ ที่จอดอยู่นี่ก็ <coughs> ขายได้หมดแล้วครับ ขายได้หมดแล้ว อันนี้โอ้แปดน็อต
อุ้ยนิ่มจัดเลย แค่เปิดประตูยังนิ่มเลย
เนี่ยจานโอล้างแล้วนี่
นี่ก็ล้างแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่แกะพงแกะอะไรออกมาล้างออกหมด
ล้างหมดเลย ดูว่าหัวสูงอย่างกว้างเลยเนาะ
เออพี่
อย่างกว้างกว้าง
ขึ้นไปดูเลย
แซมเอาไหมเอาสักคัน
อยากได้สักคันเลยพี่
นั่นแหละ S700
แค่สีรอ ดูดิภายในสวยมาก เราไม่เคยเห็นนะ ไอพี่โอจะมาซื้อรถเหรอ
อ่ะพี่เอามาจากไหนอ่ะ <laughs> เออไม่ใช่นะเพิ่งไปทำกันมาเมื่อกี้
นี่ลูกค้ามันที่ไหนเนี่ย
ลูกค้าเต็ม
ดินเป้า
อ๋อ รถที่ดินเป้าเออใช่อ่ะ
ด่วน
อ๋อดินด่วนพี่ก็พูดว่าดินด่วนนะดินเป้าผมบอก
ไม่อยากเป็นรถดินด่วนคันนี้นะ
เอาเป้า
เพื่อลงขับเบิร์นยางหน่อยดิ
โอ้มันติดลมแล้ว
ฮะ
ติดลมแล้วอะไรน่ะ
หยอกหยอก ดูอ่ะ กี่คันนี่สี่คันนะนี่ อือหือ ถังน้ำมันนี้ได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม ทั้งหมดนี่เบ็ดเสร็จตรงนี้กี่คัน
สุดยอด
ไม่ได้นับเลยพี่
ไม่ได้นับ
700ทั้งนั้นครับนี่พื้นที่ก็จอดรถทั้งหมดเลยนะ ของเสียสมโอครับหรือว่าอู่ชายใหญ่ รุ่งเรืองกิจครับ วันนี้พอดีทางผ่านก็เลยแวะมา ถ่าย
เนี่ยของดินด่วน
เสร็จแล้วพี่
เหลืออะไรบ้างนี่ครับ
เหลือเชื่อมครับไล่เชื่อม
แล้วไอ้ตรงพื้นนี้ต้องใส่ด้วยใช่ไหม
ใส่ไม้
เอาพี่วุฒิจะถ่ายไม้ พี่เอา ยางแบบนี้เลยบอก หรือว่า ยางตัวนี้เลยเบอร์นี้เลยใช่ไหม
เหลือไล่เชื่อม
ไล่นี้แล้ว เราต้องไล่แบบไหนครับไล่เชือก โอ้ ไอ้ หยอกอยู่แล้วมุกใคร ข้าวเบียร์เนี่ย โอ้โหดูรอยเชื่อม นี่ยังเชื่อมยังไม่หมดนะเหลือข้างบน แต่สแตนเลสทั้งหมด
เลยครับ
เอาอันนี้เลสด้วยเหรอ
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ